สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมารีวิว skin หลิงนักเต้นกับ skin หอระฆังทอใจนะครับ ไป
โอเค
แบบนครนี้ไม่เคยหลับไหลไม่ก็ไม่มีเครื่องอยู่บนนี้ด้วย โอ๊ยตายแล้วกู ตายแล้วฉันเอาไงดี ไม่อยากอยู่บนนี้เลย
อืม
มันอยู่กับกูอีกโอ้ยชีวิตหนอชีวิต เออฮัลลาบูลูฮัลลาบูลู
นี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย เราไม่รู้
แบบมันฉากน่ากลัวมากคือยืนอยู่บนบ้านสองชั้นแล้วแบบรูแบบโอ้โหเบลเลอร์เธอ
อะไรคนสวย
แล้วแบบมันค่อยๆแล้วมันแบบเดินผ่านไปเงี้ยแล้วแบบน่ากลัวจริงว่าอื้อหือกดสลับตอนไหนเนี่ยโคตร
เดี๋ยวก็คนสวน
อืมมันดูเป็นตัวที่รับมือง่ายนะแต่มันก็รับมือยากอะ
อืม
ถ้าเกิดมือใหม่ก็พอว่าไปอย่างแล้วเกิดมือเก่านี่ก็แบบ
โหแบบเก็บลูกบอลเร็วมากแบบตีแป๊บๆลงแหละ
โหแบบ แต่ยังไม่ทันทำอะไรเลยแบบเจอตัวแรกแล้วก็ตีตีตีล้มเลย
จริง
โอ๊ยลืมดูตอนนี้ดูน่าจะรอดยากฮะ
อืม
อืม
โหห้องวีด้วยอ่ะ
ดูตายแล้วห้องวีด้วย
โอ้โห
ใครเป็นคนออกแบบตัวนี้
ทำไมดีวะ น้ำพงน้ำหอมไปช่วย
โอเค
เอาน้ำหอมเอาไทยมา
เออน้ำหอมหกไทย
เลิศไม่รู้ไม่รู้เกิดตอนหน้าเลยเมื่อกี้
หนุ่มหนุ่มอยู่ตรงไหนอะ
ดูตรงกลาง
ตรงกลาง
พิมพ์บอกอ่ะ
โอ้แกเกมนี้แบบมันแบบคือมันใช้ข้อความที่แบบไม่ใช่คำศัพท์ที่เรารู้กันเนี่ยแบบมันเป็นคำศัพท์ที่แบบเกมมันเข้าใจอย่างนั้นอะ
อืมอืมอืม
ทุกคนไปช่วยดีไหม
โอเคเหลือสองเครื่อง
โอเคปล่อยไป ตายแล้วคนสวนไม่รอดแล้ว
My God อืม
แล้วก็เอาขึ้นนี้ก่อนนะเถอะ
ว่ะ
อย่าทำแบบนี้เลย เลือด ไว้ ไม่อยู่แล้วทุกคนไปดีกว่า ขึ้นรถไฟกันดีกว่าทุกคนไปขึ้นรถไฟ ฉันไม่ให้เธอตีหรอก นี่คน
เราปั่นต่อ
คนสวยๆชุดทองๆอย่างเราเราขึ้นรถไฟสิเนาะ เออดีไม่ไล่ต่อด้วยเออดีจริงเลย เออโชคดี มันมันไล่เองอยู่ ว้ายรถไฟชน มันโดนรถไฟเหยียบทับอีก อย่าทำแบบนี้เลยไปไกลๆไปไกลๆอย่ามายุ่งกับเอ้ยหมดสักทีเว้ยเออตีมาตีสีขาวเออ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 ทำอะไรก็ทำ ทำอะไรก็ทำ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 ครับคุณวิคุณพี่แต่ทำอะไรก็ทำคุณพี่แต่ทำอะไรก็ทำคุณพี่แต่ทำอะไรก็ทำอย่ามายุ่งจ้าจ้าไป ไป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  ไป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 กูยืนกูยืนอยู่ตรงนี้แหละกูยืนอยู่ตรงนี้แหละมึงทำอะไรได้มึงทำอะไรมึงทำอะไรฉันได้มึงทำอะไรทำมึงยืนอยู่แบบนี้มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก ทำอะไรกูไม่ได้มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก
หกสิบแล้วเองหกสิบแล้ว
ว่ายตายแล้ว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  ว่าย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 
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
กูวิ่งสวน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 ว่ายตายแล้วชิบหายชิบหายชิบหาย
แปดสิบแปดสิบ
นี่กูฉันเลิศ ฉันฉันฉันเป็นคนเลิศแห่งประเทศ แห่งสยามประวงว้ายตายแล้วจุดเลยจุดเออ เออดีเออเออดีดีดีเอาเข้าไปเอาเข้าไป เออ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 ไม่เอาลงห้องวีด้วย เฮ้ยนิดเดียวแกว่ามันช่วยทันไหม
ไม่เราว่าได้
เออตัวนี้ยังไงมันก็ไม่ค่อยเลิศ
มันผม
ประตูเปิดแล้วฝั่งนู้น
สแตนดี้ โอ้โห
โอ้โหล้มหมอบกราบอยู่หน้าเก้าอี้ เข้าวัดดีกว่าเว้ย ไม่อยู่แล้วเว้ย
อย่าเชื่อพี่หนู
ตามนั้น
โอ้โหมันเร็วมากเร็วเร็วมาก
มันไล่ใครอยู่ ประตูฝั่งนู้นเปิดยังไงเอง
ไม่เปิดเลยเองแต่เราไม่เปิดเลย
โอเคโอเค
เราจะเสมอตอนนี้เปิดแล้ว
อืมไม่เป็นไร เราก็ยังดีกว่าแพ้แล้วกัน วันนี้เราจะไม่วิ่งแข่งกับรถไฟกันทุกคน
จริงจริงจริง
ว้าย
โอ้ my god เปิดเลยเลิศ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 
เอ้ย ไฮหยา
เลิศเลิศ
ยังไงฉันก็เลิศกว่าแก
แกเดี๋ยวเราเอาไป
ยังไงฉันก็เลิศกว่าเธอ ดูไว้ด้วย เธอคิดว่าเธอเป็นใคร ชิบหายละชิบหายประตูเปิดยังประตูเปิดยังอุ้ยไม่นะ ตาแดงจะหมดแล้วไม่ต้องกลัว
อุ้ยห้าวิแล้วว่าเราไม่ได้
เออตาแดงจะหมดแล้วตาแดงจะหมดแล้วไม่ต้องกลัว แค่อย่าช็อกสุดขีดก็พอ ไม่อย่าวิ่งขวางเพราะว่า
โป๊ะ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 
ขอบคุณนะ
ไป
ขอบคุณนะแกขอบคุณ
ไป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  เลิศ
ไปเลิศเลิศตานี้เลิศมาก
นั่นนั่น อันนี้เลิศเลย
อ่า มากันกับโบสถ์สี่ชาติ my god พูดบารมีประเทศใดหนอ ถึงเราจะไม่ได้จูตรงนี้เหอะแต่ว่าเราก็ลืมไปก่อน เพื่อความเป็นสิริมงคล
จีชาลี
น้องเกชาโอ้
สวัสดี
my god ไม่ชอบเลย
อืม ใช่ เราเขียนนิยายดู
นักเขียนนิยายโอเคงั้นก็แล้วไปไม่ใช่เรา แล้วตอนนี้คือยังโอ้ my god โดนเร็วมาก skin ใหม่ด้วย skin เอ่ออีกาขาเดียว
ขาขาเดียว
อ๋อ
โอ้โห
ผิดอันอีกแล้วโอ้ my god ชอบชอบวางแบบเนี้ยชอบแบบเป็นแบบนี้ตลอดเลย
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ว่าจริงนะเล่นเฟเดริกมันเล่นยากกว่าเล่นอย่างนี้อีก
นักเขียนนิยายทำอะไรอ่ะ
ฮะทำมันฮะ my god เอาไงดีตานี้
สุดท้ายรวมสองคนละ
ปากบอกไม่เป็นไรแต่ใจอยากตบแล้วตอนนี้
ตัวปั่นบินไปคนแรกเลยว่ะ
โอ้โหเร็วเรานักเขียนนิยายช็อกนาทีดิ
โอ้
เสียดาย ท่านี้จะเป็นยังไงหนอ บอกแล้วแบบนี้คู่แบบคู่บารมี
อืออือเอา
เป็นงั้นไป
อะไร
เดชาไม่เฝ้าเหรอ โอชีไม่เฝ้า ว่าแต่แล้ว เอ้าชีไปไหน
โอ้
My God แรงมาก
เก่งมาก
อ้าว
อ่ะมันยืนนิ่งเลย เป็นกูละเจอกูแน่ อยู่นิ่งเหรอคะเจอกูแน่
<laughs>
ไม่หลุดจริง เฮ้ย
เฮ้ย
เจ๊หลุดเลยอ่ะ เฮ้ยอะไรวะ นี่แหละพลังของ
อืม
เน็ต
พลังของเน็ต เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
จบแล้ว จบแล้วเล่นเก่งขนาดไหนโดนเน็ตกูจบ
<laughs> เน็ตคุมกำเนิดไปไปฮิวกันแกไปไปกัน ไปมามาตรง
อยู่บทใหญ่
โอเคเดี๋ยวไป ต่อให้เล่นเก่งแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าเกิด เน็ตหลุดก็ อีกเรื่องหนึ่งไปเดี๋ยวเราฮิวให้
แล้วมันจริงจัง
หลุดแบบแรงมาก เออเออเออกดผิดเลยแล้วโอ๊ยเบื่อ เปลี่ยนกลับมา ดูหน่อยดูหน่อย
เสร็จโจรละพวกกูก็คิวกันเสร็จแล้ว
เสร็จโจรละ
ตบมือนะคะ
เสร็จโจรละคุณพี่
คือแบบตอนแรกเลยคิดในใจ ไม่น่ารอดแล้วล่ะเฮ้ยไม่ทำไมมันยืนนิ่ง
เออ
ไปค่ะ
เออเครื่องนี้ปั่นเสร็จแล้วเหรอ
ปั่นกันต่อ
<laughs>
โอ้ นี่
แล้วชื่อชีตอนนี้
นี่คือแผนทำ
<laughs>
แล้วชีอยู่นิ่งจริงๆนะ
โอ้ชีชีไม่เจอแล้ว
เฮ้ย นี่แหละจบ
นี่แหละแผนการเราตัดเน็ต hunter ต่อต่อให้คุณจะ tier S ต่อให้คุณจะ rank อะไรก็ตาม แต่ถ้าเกิดคุณเน็ตหลุดแค่นั้นก็หลุดแค่นั้นก็จบ
ชีมาแล้ว ชีมาแล้ว แต่ว่ามาตอนนี้ก็สายไปแล้วพวกเราฮิวกันเสร็จแล้ว
ถูกต้อง ใครจะต่อให้ล่ะนะ อุ้ย ปล่อยเถอะถ้าจะขนาดนี้
คิดว่าตรงไหน เราก็ฮิวกันเสร็จแล้วเสร็จ
หิวกันแบบมันแบบเน็ตหลุดนานมาก skin สวย หลุมหลุมมีตรงนี้หลุมมีตรงนี้ หลุมมีตรงนี้ แล้ว hunter ก็น่าอยู่ตรงนี้ด้วย
ยี่สิบสามสิบกว่าสิบ
แล้วทำไมหัวใจขึ้นไม่หยุดเลย อ๋อ ตอนนี้เลิศนึกว่าจะแพ้ซะแล้ว ไปไหนก็ได้ไป
ใช่
อ้าวไปไหนอะ
ใช่กัน ปาแผ่นไม้ hunter รัวๆอ๋อตรงนั้น
โอ้ เราแกเตรียมนะ
ได้
อ้าว เราไปรอประตูแล้วกัน
เฮ้ย อ๋อ
เดี๋ยวไปรอประตูแล้วกัน
เฮ้ยจุดุเกินไปปะไม่ได้สักแผลเลย
เออ แล้ว
แรงมาก
แล้วแต่ว่าช็อกสุดขีดนะ
แต่ตอนนั้นช็อกสุดขีดเลย
คือคือจูเก่งแต่ว่าช็อกสุดขีด
อ่าพลาดแผ่นไม้อีกแล้ว เฮ้ยพี่ตรงนี้เขากำลังจุดพี่จะลากมาทำไมล่ะ เดี๋ยวเราห้ามประตูวางเลย
เอ้า ใครรับอ่ะ
อ๋อมีหน้าเคียน
โอ้ยจะรับอีกโอ้ my god
จะเอาไว้เวลาจุดจะได้วางไป ขอบคุณค่ะ
อืม ลืมไปแล้วก็มีกล่องดนตรี มันมันบั๊ก กำลังถอดอยู่เนี่ย คือ skin มันรู้สึกว่า skin เออกับซีซั่นนี้แบบมันมีความเกี่ยวนกเยอะมาก
เออจริง
เออแล้วอ้าว
เฮ้ยเน็ตกาก เน็ตสี่ร้อย กำลังเดินไปประตูใช่ไหมค้างไปเลย ไล่ขี้เก้าอี้เลย
แต่ว่า เดี๋ยวนะ
แผ่นไม้อีกแล้ว
เฮ้ยนี่ดูเก่งเกิน
แผ่นไม้หมดแม่หมดแผลด้วย โอ้ยค่ะ
ไป เอาแก
ต้นไม้เดี๋ยวเรากาก
โหชีเล่นโหดเกิน เดี๋ยวแกไปรอตรงหลุมไหมหรือยังไง
ได้
หลุมอยู่ตรงนั้นอะตรงที่เราส่งข้อความ
โอเค
หรือไม่งั้นก็ไปแกไปเปิดประตูนู้นเลยก็ได้
ดูสิ
มันพากันจูไปตรงไหนแล้วเนี่ย โอ้โหนักเขียนนิยายจูโหดมากนะแต่ว่า คือตอนแรกเออคนเราก็ต้องมีผิดพลาดอะไรมากแต่ตอนนี้กูหลอน หัวใจขึ้นแล้วกลัว กลัวแบบกลัว มาก
ตึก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 
ๆมันตาแดงหมดแล้ว
ตาแดงหมดแล้ว
อืม
ไม่ตานี้เหมือนจะแพ้แต่
<laughs> แต่แบบ แต่แบบฟ้ายังเห็นใจไง ออกเลยออกเลย
ไปแล้ว
ว่าคนที่ส่งข้อความ
เหลือเชื่อ
เหลือจะเชื่อ